ค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นตอนที่5นะคะเป็นปฏิบัติการสุดท้ายนะคะคือ อาณาจักรสัตว์นะคะเป็นการจัดจำแนกนะคะการจัดจำแนกอาณาจักรสัตว์จะเป็นอาณาจักรที่ค่อนข้าง มีความซับซ้อนนะคะซึ่งสัตว์มีหลากหลายมากจริงๆนะคะซึ่งเกณฑ์ในการพิจารณานะคะนักศึกษาจะต้องดูอันดับแรกนะคะอาจารย์จะมีตัวอย่างของไฟลัมสัตว์ให้นะคะแต่ ก่อนที่นักศึกษาจะไปจำแนกลักษณะของไฟลัมในอาณาจักรต่างๆนักศึกษาจะต้องรู้นะคะ เกณฑ์ในการจำแนกนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายเบื้องต้นให้นิดหน่อยนะคะโดยเกณฑ์แรกก็คือเป็นแบบสมมาตรนะคะเรียกว่า symmetry นะคะสมมาตรนะคะก็จะแบ่งออกเป็นแบบ asymmetry คือไม่สมมาตรกับสมมาตรนะคะนักศึกษาดูว่าถ้าเป็นไม่สมมาตรเป็นอย่างไรนะคะไม่สมมาตรก็คือเราสามารถแบ่งระหว่างซ้ายขวานะคะนักศึกษาดูรูปข้างล่างนะคะการพิจารณานะคะ มาดูแบบสมมาตรก่อนนักศึกษาจะได้เข้าใจนะคะสมมาตรก็คือเราสามารถถ้าเราแบ่งสิ่งมีชีวิต ออกเป็นสองฝั่งนะคะซ้ายขวา นะคะแต่ละซ้ายขวาเนี่ย มีลักษณะเท่ากันเราก็จะเรียกว่าสมมาตรโดยสมมาตรจะแบ่งออกเป็นแบบรัศมีนะคะกับแบบอะไรคะ แบบด้านไหน ด้านยาวใช่ไหมคะด้าน ตรงมาแบบนี้นะคะตามรูปนะคะคราวนี้เรามาดูแบบรัศมีรัศมีก็คือตัวอย่างอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นปลาดาวใช่ไหมเวลาเรา แยกออกแบบนี้เห็นไหมคะตามเส้นประ ทุกอย่างเป็นไงคะเท่ากันหมดนะคะอันนี้ก็คือเป็นการแบ่ง นะคะการแยกเนาะ ที่เป็นแบบสมมาตรนะคะเราสามารถไปแยกได้เนาะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างอีกแบบนึงหรือว่าจะเป็นแบบอะไรคะตัวอย่างอันนี้เราก็แบ่งเหมือนกันอันนี้ก็เรียกว่าแบบสมมาตรเหมือนกันก็จะมี2แบบ นะคะดูซ้ายขวานะคะซ้ายขวาก็เป็นไงคะเท่ากันลักษณะของขาแมลงก็เท่ากันนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบไม่สมมาตรนะคะเป็นแบบ asymmetry ก็คือเราลักษณะเราดูผ่า ซ้ายขวานะคะเป็นไงคะลักษณะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ การแบ่งก็คือไม่เท่ากัน นะคะเรา ดูจากส่วนประกอบที่ถูกแบ่งออกมาอันนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการนะคะจัดจำแนกอาณาจักรสัตว์นะคะนักศึกษาไปพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเกณฑ์ที่2ก็คือนักศึกษาจะต้องดูนะคะรูปร่างลักษณะของลำตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะโดยนะคะอันแรกเป็นรูปร่างแบบแบนลงล่าง แบนลงล่างเป็นแบบไหนก็คือเราดูลักษณะ ตัวอย่างของสัตว์นะคะเห็นไหมมันก็จะมีแบบอะไรคะยาวแต่ว่าลักษณะตัวเป็นไงคะแบนนะคะแบนลงล่างอันนี้คือเป็นลักษณะแบนลงล่างถ้าเป็นแบนด้านข้างก็คือเป็นกลุ่มของปลานะคะ เนาะเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ลักษณะตัวปลานะคะถ้าเป็นตัวกลมล่ะคะ ตัวกลมก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะลำตัวก็เห็นได้ชัดเลยนะคะนี่เราไปใช้ในเกณฑ์พิจารณาได้ นะคะ ต่อไปนะคะแบบที่3แบบที่3ก็จะเป็นอะไรคะ ลักษณะการจำแนกแบบลักษณะดูของลำตัวของสิ่งมีชีวิตอาณาจักรสัตว์นะคะก็จะมี2แบบมีแบบอะไรครับสามารถแบ่งออกเป็นได้2ส่วนและ3ส่วน ใช่ไหม3ส่วนเพราะฉะนั้นเราดูเลยนะคะ แบบ2ส่วนแบบ2ส่วนเราดูได้ไงก็คือเขาบอกว่าถ้า2ส่วนเนี่ยจะมีแบบหัว กับลำตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนแรกเรามาดู ส่วนหัวก็คือแบบนี้นะคะ เราก็จะพบได้ในกุ้งใช่ไหมอาจารย์ยกตัวอย่างส่วนตัวล่ะคะก็จะเป็นนี้แสดงว่าอันนี้แยกได้กี่ส่วนคะ2เนาะ ต่อมาข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ1นะคะ แล้วก็2อันนี้คือแยกได้2ส่วนต่อมาเรามาดูลักษณะ ของสัตว์ที่แยกได้3ส่วนก็คือมีลักษณะอะไรคะหัวใช่ไหม ตามสัตว์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างแล้วก็อะไรคะ กลางใช่ไหมคะก็คืออกสุดท้ายก็เป็นท้องอันนี้ก็จะเป็นกี่ส่วนคะ1 2และ3ส่วนนะคะ ต่อมาถ้าเป็นกลุ่มนี้ล่ะคะก็เหมือนกัน3ส่วน1 2และ3อันนี้ก็คือ3ส่วนเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ในการ จัดจำแนกเนาะ ต่อไปค่ะกลุ่มที่มีระยางเราสามารถแยกได้นะคะสัตว์ที่มีระยางมีอะไรบ้าง นะคะมีกลุ่มที่เป็นทุกอย่างเลยนะคะหนวดขาพวกท้องพวกอะไรต่างๆตามสัตว์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้นะคะก็กุ้งพวกแมงมุมแมลงใช่ไหมคะตะขาบต่างๆเนาะพวกปูนะคะส่วนนี้ก็คือเรียกว่ามี ระยางนะคะอันนี้เป็นเกณฑ์ในการเลือกเนาะ สัตว์กลุ่มนี้ก็จะอยู่อะไรคะไฟลัมเดียวกันใช่ไหมส่วนมาก ต่อไปค่ะอันที่5เป็นลักษณะโครงร่างสกิลิตันก็คือเป็นพวกกระดูกใช่ไหมหรือหินปูนเป็นกลุ่มที่มีส่วนประกอบของไคตินเป็นส่วนประกอบกลุ่มนี้จะพบในไฟลัมที่เป็นคอร์ดาต้าด้วยนะคะก็คือเป็นอะไรคะ กลุ่มที่มีสัตว์กระดูกสันหลังด้วยนะคะอย่างเช่นมนุษย์นะคะหรืออาจจะเป็น สัตว์บางชนิดพวกนี้นะคะเนาะให้นักศึกษาพิจารณาแล้วก็ ไปอะไรคะไปทำกิจกรรมนะคะในตอนสุดท้ายของเรานะคะอันนี้ก็คือนักศึกษาน่าจะรู้นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ 6 เกณฑ์ที่เราพิจารณาก็คือเป็นที่มีเปลือกอันนี้ง่ายมากเลยนะคะก็ จะเป็นกลุ่มที่เป็นหอยต่างๆนะคะปลาหมึก มีปลาหมึกก็จะมีหลายชนิดใช่ไหมอันนี้นักศึกษาก็สามารถระบุได้แล้วนะคะ ข้อ 7 ก็คือ กลุ่มที่มีหนามก็อย่างเช่นกลุ่มที่เป็นเม่นทะเลใช่ไหมคะอันนี้เราก็สามารถแยกได้ละนะคะสุดท้ายเป็นพวกมีกระดูกสันหลังต่างๆกระดูกสันหลังก็จะแบ่งเป็นอะไรคะ กระดูกอ่อน กระดูกแข็ง เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่อาจารย์ให้นะคะก็จะนักศึกษาก็จะแยกออกได้ละเนาะ คราวนี้ข้อจำกัดตรงนี้นะคะนักศึกษาให้ นะคะมาทำกิจกรรมตารางนี้นะคะใน บทปฏิบัติการนี้นะคะนักศึกษาดูในตามหนังสือเลยนะคะก็อาจารย์ก็จะมีไฟลัม ทุกไฟลัมเลยนะคะให้เนาะนักศึกษาก็ไล่ไปนะคะจนถึง Chordata นะคะซึ่ง Chordata ก็จะมีคลาสที่แยกย่อยออกไปอีก คราวนี้นักศึกษา จะต้องดูพิจารณาตัวอย่างที่อาจารย์ให้ มานะคะแต่ละคลาสแต่ละไฟลัมนะคะอย่างเช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างแค่หนึ่งอันนะคะฟองน้ำฟองน้ำเราพิจารณาฟองน้ำเป็นแบบเป็นสมมาตรหรือไม่สมมาตรเราก็พิจารณาไปก็คืออะไรคะ ไม่สมมาตร แล้วก็เขียนไปนะคะลำตัวมีไหมคะ ถ้ามีเราก็ติ๊กถ้าไม่มีเราก็ไม่ติ๊กนะคะอันนี้เนาะลำตัวเป็นยังไงนะคะเป็นรูใช่ไหมรูพุนแล้วก็เขียนไป นะคะมีรูพุนมีอะไรอีกแล้วก็อธิบายไปด้วยนะคะระยางมีไหมคะ ระยางไม่มีเปลือกมีไหม ไฟลัมกลุ่มนี้พอลิเฟราไม่มีนะคะเราก็ติ๊กไปน้ำมีไหมคะ ไม่มีนะคะฟองน้ำมีกระดูกสันหลังไหมคะ ไม่มีอันนี้ก็คือเป็นลักษณะ เกณฑ์ในการจัดจำแนกของอาณาจักรสัตว์ให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มนะคะบันทึกผลลงไปโดยอาจารย์ก็จะมีนะคะตัวอย่างของสัตว์ไฟลัมนี้ให้นะคะแล้วก็พิจารณาอธิบายให้เรียบร้อยส่งในรายงานของอาจารย์นะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือปฏิบัติการนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะต่อไปการทดปฏิบัติการสุดท้ายนะคะก็คือเป็นคล้ายๆพืชเลยนะคะการสร้างรูป จากตัวอย่างสัตว์ก็คือสร้างแผนภูมินั่นเองนะคะ กับอะไรคะการเขียนแบบคู่ขนานเพราะฉะนั้นนักศึกษาแต่ละกลุ่มนะคะจะต้องไปอะไรคะทำกิจกรรมก็คือจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตสัตว์ที่อาจารย์กำหนดให้ทั้ง10ชนิดนะคะโดยเมื่อกี้เกณฑ์ในการเลือกมีอะไรบ้างถ้าเราพิจารณาเริ่มต้นเป็นอะไรคะ อาจารย์ก็จะพอยคำให้แล้วนักศึกษาก็ไปแยกนะคะเป็นสัตว์เป็นไงคะ บนอะไรคะบนบกนะอย่างเช่นอย่างนี้เนาะ อะไรอีกคะบนในน้ำใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นคำแยกแล้วทีนี้เกณฑ์อาจารย์บอกว่ามีระยางมีเปลือกไม่มีเปลือกก็ได้นะคะ เนาะ มีเปลือกไหมหรือว่ามีระยาง มีระยางมีกี่ขาก็ได้นะคะเหมือนว่ามี4ขา8ขาอะไรเราก็ว่าไปนะคะ แล้วลักษณะการอะไรคะ ลักษณะการแยกนะคะก็จะเป็นพวกกระดูกใช่ไหม กระดูกสันหลัง เป็นยังไงเป็นอ่อนหรือแข็ง ประมาณนี้ที่เกณฑ์ในการเลือก นะคะ สัตว์อะไรคะเลี้ยงลูกด้วยนม มีอะไรบ้างแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะอันนี้ก็คือนักศึกษาจะไปแยกเองหลังจากที่เราแยกแผนภูมิเหมือนอาจารย์ยกตัวอย่างแบบอาณาจักรพืชแล้วนักศึกษาให้มาเขียนแบบ คู่ขนานเหมือนกันที่อาจารย์กำหนดให้นะคะให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะที่ เราจะต้องส่งในรายงานนะคะเนาะในปฏิบัติการที่11นะคะอันนี้ก็คือ เรียบร้อยนะคะปฏิบัติการนี้เนาะอันนี้ก็ให้นักศึกษาไปทำนะคะ ค่ะโอเคค่ะนักศึกษานะคะวันนี้เรานะคะก็สิ้นสุดปฏิบัติการนะคะการจำแนกสิ่งมีชีวิตในปฏิบัติการที่11นะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษานะคะให้วิจารณ์และสรุปผลการทดลองนะคะว่าอาณาจักรทั้ง5อาณาจักรแตกต่างกันอย่างไรนะคะ จะต้องนะคะวิจารณ์ในรายงานให้เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะนักศึกษา